คุณเคยสงสัยไหมว่าติดตั้งโซลาร์เซลล์แบบไหนถึงจะคุ้ม คลิปนี้เรามีคำตอบครับ ในช่วงที่ประเทศไทยนะครับมีแดดร้อนจัดเลย การใช้โซลาร์เซลล์ก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ การเปลี่ยนมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ทีเนี้ยติดตั้งแบบไหนถึงจะประหยัดได้จริง คุ้มค่าและค่าไฟถูกลงจริงๆครับ วันนี้ผมมี 3 ระบบมาแนะนำครับผม 1. ระบบ On-Grid ครับ เป็นระบบที่ใช้ไฟแสงอาทิตย์จากโซลาร์เซลล์ร่วมกับระบบไฟของการไฟฟ้า โดยไฟฟ้าที่ผลิตได้จากแผงโซลาร์นะครับ จะใช้ได้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านในช่วงเวลากลางวัน จะไม่มีแบตเตอรี่ไว้เก็บนะครับ แต่สามารถขายไฟคืนให้กับการไฟฟ้าได้ครับ เหมาะสำหรับบ้านเรือน ร้านค้า โฮมออฟฟิศ โรงงาน และห้างสรรพสินค้าครับ ระบบ On-Grid จึงมีความคุ้มค่าสำหรับผู้ที่ใช้ไฟในช่วงเวลากลางวันเป็นหลักครับ 2. ระบบ Off-Grid ครับ เป็นระบบโซลาร์เซลล์ที่ไม่เชื่อมต่อกับการไฟฟ้าครับ หรือว่าคนส่วนใหญ่เรียกว่าระบบ stand alone ไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้า ไฟฟ้าที่ได้จากระบบ Off Grid นะครับ จะสามารถใช้ได้อย่าง 100%ส่วนหนึ่งจะเก็บไว้ในแบตเตอรี่ เพื่อใช้ในเวลากลางคืน หรือเวลาที่ไม่มีแดดครับ ระบบ Off Grid นี้เหมาะสำหรับผู้ที่ไฟการไฟฟ้าเข้าไม่ถึง เช่น สวนผัก สวนผลไม้ ไร่ต่างๆ หรืออุตสาหกรรมขนาดเล็กครับ 3. ระบบไฮบริดครับ เป็นการผสมระหว่างระบบ Off Grid และ On Grid เข้าด้วยกัน เป็นการใช้ไฟจากการไฟฟ้าและแผงโซลาร์เซลล์รวมถึงแบตเตอรี่ครับ ถือได้ว่าเป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้ทุกช่วงเวลาเลยนะครับ ระบบไฮบริดนี้นะครับเหมาะสำหรับบ้านเรือนขนาดใหญ่ อุตสาหกรรม และโรงงานที่ต้องการลดค่าไฟเป็นจำนวนมากครับ อย่างที่กล่าวมาทั้ง 3 ระบบนะครับ การติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้คุ้มค่า ต้องดูว่าพฤติกรรมการใช้ไฟของเรานั้นเป็นแบบไหน หากคุณมีข้อสงสัยหรือยังตัดสินใจไม่ได้ เรามีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำครับ อย่าลืมนะครับ ค่าไฟมีปัญหาทักหา MASSTEC Link